น้ำก็ไหลลงไปทางทิศตะวันออกครับ มาจากทิศตะวันตกนะครับเนาะ อันนี้คือทิศตะวันออกครับ น้ำกำลังไหลไป ไปสู่แม่น้ำชีนะครับ แม่น้ำชีก็ลงแม่น้ำโขงโขงก็ลงสู่ทะเลนั่นครับผม นี่คือวิถี การไหลเวียนของน้ำนะครับเนาะ ตอนนี้กำลังท่วมอยู่หลายพื้นที่ครับ แต่ของอีสานนี่กำลังพอดีครับ เขากำลังถอดห่วงแล้วก็ตั้งท้องครับ ตั้งท้องถอดห่วงสวยงามทีเดียวครับ นี่ก็มากับครูขาครับ ซึ่งอนุรักษ์ไว้เนาะ พามาเบิ่งนาครับ อันนี้คือร่องน้ำ คลองส่งน้ำครับ ที่ ตัดผ่านท้องนาของ ชาวอีสานแต่ละพื้นที่นะครับเนาะ ไหล ตอนนี้กำลังไหล ลงสู่แม่น้ำชีแม่น้ำโขงต่อไปครับ แล้วก็ลงสู่ทะเลนั่นแหละครับ นี่คือความงาม งดงามที่ถ่ายให้เห็นครับ อากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะ คิดฮอด ผู้ที่อยู่ทางไกลคิดฮอดบ้านเจ้าของแน่เด้อ <laughs> ไปวังๆแล้วพุ่นฝาก ฝากฟ้าสู่ผู้ที่อยู่ทางไกลพุ่นละ คิดฮอดกันเด้อครับเด้อ ครับเมื่อได้รับปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่ม ถอดห่วงครับขึ้นมาครับ อันนี้คือเขาหอมมะลินะครับเนาะ ซึ่ง ให้ปุ๋ยพอประมาณครับ ตอนนี้กำลังถอกครับ สวยงามทีเดียวครับ นี่คือ ความงามของเขาที่กำลังถอกครับผม กำลังถอดรวงนั่นเองครับ ครับนี่เป็นข้าว หอมมะลิครับที่กำลังถอด ถอดรวงนะครับหรือว่ากำลังถอกนั่นเองครับ เมื่อเราใส่ปุ๋ยให้แล้วนะครับเนาะ ความงามก็เริ่ม ปรากฏให้เห็นครับ นี่คือ ความดีใจแล้วก็ความภูมิใจของชาวนานะครับเนาะ ที่ได้เห็นเขา มีความงามแล้วก็ ถอดรวงขึ้นครับตอนนี้กำลัง สวยงามทีเดียวครับ นี่ครับ กำลังถอกครับบ้านเฮาเอิ้นกำลังถอกเนาะ นี่ครับ สายน้ำก็ไหลไปแล้วบ่ย้อนกลับมาครับ เปรียบดังกับชีวิตคนนี่แหละครับ ก็สิเป็นไปเรื่อยๆ บ่มีหยังสิย้อนกลับไปครับบ่ว่าสิความ ดีใจความสุขใจความขมขื่นนะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆครับไปข้างหน้าครับ อย่าย่อท้อกับชีวิตครับ ฝากความหวังความคิดฮอด ถึงผู้อยู่ไกลเด้อ ขอให้มีความสุข ที่ สุขุทุกคนละครับผม เช้านี้ก็สวัสดีครับ